รูปแบบในการใช้งานเอกสารอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่ายอดนิยมก็คือเอกสาร PDF นะครับ ตัว Impress มีความสามารถในการที่จะ export นะครับ PDF ออกไป แล้วก็กรณีที่เราทำการลิงก์ ภายในเอกสารของเราเหมือนตัวอย่างนี้นะครับ ที่เราทำการสร้างลิงก์ ตรงนี้นะครับ ที่จะไปหน้าในแต่ละหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงปุ่มตรงนี้ที่เราบอกว่าเป็นปุ่ม Home เนี่ยนะครับ ก็ ปุ่มเหล่านี้ก็จะไปในเอกสาร PDF ด้วยนะครับ วิธีการก็คือใช้คำสั่งไฟล์ export as PDF นะครับ ในส่วนของการปรับค่าของ PDF นะครับ ก็จะมีการกำหนดว่า export ทุกหน้า หรือ export เฉพาะหน้าที่ต้องการนะครับ default เป็น all ในส่วนของรูปภาพนะครับ เราจะ export เป็นอะไร ได้แก่อันที่ 1 คือ lossless compression ก็คือเป็นภาพที่ชัดที่สุด อันที่ 2 คือเป็น JPEG ตรงนี้จะสามารถกำหนด quality หรือว่าความละเอียดของรูปภาพได้ นะครับ อันที่ 3 คือกรณีที่รูปภาพขนาดใหญ่ เราสามารถ reduce image resolution หมายถึงกำหนดให้ DPI ของรูปภาพให้น้อยลงนะครับ เพื่อไฟล์ที่จะเรียกว่าเล็กลงนะครับ ทั่วไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะกำหนดแค่ 72 DPI ก็พอ เพราะว่าจะเป็นภาพที่มองได้ชัดเจนอยู่แล้วในหน้าจอนะครับ แต่ถ้าขยายใหญ่ก็อาจจะ เรียกว่า ไม่ชัดมากนะครับ แต่ก็มองได้นะครับ นอกจากนั้นในส่วนของการวิวนะครับ ก็จะมีการกำหนดตัวที่เรียกว่า initial view คือเปิดขึ้นมาแล้วเป็นยังไง เปิดขึ้นมาแล้วเห็นเป็นสไลด์นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วเห็นเป็น bookmark เปิดขึ้นมาแล้วเห็นเป็น thumbnail นะครับ จะเอาเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็เอาเป็น page only แล้วก็ตัวการขยายนะครับ จะเป็นแบบไหน เป็น default เป็น fit in window fit width fit visible zoom factor เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ผมอาจจะเอาเป็น default ก็แล้วกันนะครับ ส่วน page layout ก็สามารถวางได้นะครับ เป็น default single page ก็คือที่หน้าต่อหน้า continuous ก็มองยาวไป continuous facing ตัวนี้ก็จะเป็นการวางเหมือนซ้ายขวา ตรงนี้เนื่องจากว่าตัว PDF ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ทั้ง Writer ทั้ง Calc ทั้ง Impress นะครับ เพราะนั้นตรงนี้อาจจะเหมาะกับพวกโปรแกรม Writer หรือว่า Word มากกว่า ส่วนต่อไป User Interface นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับในส่วนของ User Interface ได้นะครับ อย่างเช่น Resize Window นะครับ เพื่อที่จะให้ขนาดเท่ากับหน้าแรก นะครับ Center Window on Screen นะครับ Open in Full Screen Mode นะครับ ตรงนี้เราสามารถกำหนดค่าได้ทำให้ไฟล์ PDF ที่เซฟไปมีค่าตามที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Interface นะครับ อยากจะซ่อน menu bar ซ่อน Toolbar ซ่อน Window Control ก็สามารถที่จะสั่งซ่อนได้นะครับ แล้วก็ใส่ transition effect ไหมเอาไหม ถ้าบอกว่าเอาก็ใส่ แต่ว่ามีอยู่นิดนึงนะครับ PDF เนี่ยเสียงจะไม่ได้ ถ้าเรามีการอัดเสียงเอาไว้ เสียงจะไม่ไปที่การ export เป็น PDF จะไปเฉพาะรูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ ตัวต่อมาก็สามารถที่จะ กำหนดเรื่องของลิงก์ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น security เราสามารถใส่ password นะครับในไฟล์ของเราได้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ password ในเรื่องของการแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ผมจะเซตแค่ open password ก็แล้วกันนะครับ เวลาเราทำเป็น PDF แล้วนะครับ คนที่มี password 123 เท่านั้นถึงจะสามารถเปิดได้นะครับ ก็สั่ง export ไป ก็ไฟล์ interaction นะครับ ก็เอาชื่อไฟล์นี้เลย save เสร็จแล้วนะครับ ไปดูที่ my document นะครับ interaction.pdf ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่า PDF ตัวนี้มี password ต้องใส่ password ก็ใส่ password ลงไป กดโอเค ก็จะมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่เป็นตามที่เรากำหนดไว้ ตัวลิงก์มาด้วยนะครับ สามารถกลับไปที่ Home นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ไม่เน้นเรื่องเสียง การ export เป็น PDF จะเป็น format ที่เรียกว่า น่าจะใช้งานได้กว้างที่สุด format หนึ่งนะครับ เพราะว่าใครๆก็เปิด PDF ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ interaction พวกนี้ติดมาด้วยนะครับ ผมขอแถมนิดนึงนะครับ ในตอนนี้ Impress สามารถ Export เป็น Flash ได้ด้วยนะครับ แต่ว่า Flash เนี่ยยังทำงานได้ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราจะ Export Interaction เหมือนกันก็สั่ง Save ไปเลยนะครับ Flash เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการ Export เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารูปแบบของFlash เนี่ยอาจจะยากในการที่จะ render นะครับ เพราะว่าต้อง render รูปภาพพวกที่เป็นกราฟเนี่ยนะครับสามมิติเนี่ยให้ออกกลายเป็นภาพที่ Flash จะรู้จักนะครับ หรือว่าทำงานได้นะครับ ต้องรอแถบตรงนี้นะครับ ให้เต็มนะครับ บางทีเราตกใจนึกว่าเครื่อง hang ไปก็มีนะครับ นี่แค่ 3-4 สไลด์นะครับ แต่ทำให้ดูว่าในบางครั้งมันอาจจะมีความจำเป็นที่เราต้อง Export เป็น Flash ออกไปนะครับ แต่ว่า Export เป็น Flash เนี่ยเสียงก็ไม่ไปนะครับ แล้วก็ Interaction หรือว่าตัวลิงก์ที่เราสร้างก็ไม่ไป น่าจะถือว่าเป็น format ที่ด้อยที่สุดนะครับใน format ที่ Export ออกไปได้นะครับ ก็จะมีถ้าเราต้องการเสียงด้วยนะครับ ก็ให้ Export ไปเป็นเว็บนะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรม Support เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการความสะดวกในการที่จะใช้เป็นลักษณะไฟล์เดียวแต่เป็นไฟล์เล็กก็ Export เป็น PDF นะครับ แต่ว่า Flash ก็ Export ได้นะครับ ก็ไม่ใช่ทำไม่ได้ ก็ทำให้ดู นี่เป็น Flash แล้วนะครับ เป็น Flash แต่เป็น Flash เนี่ยลิงก์พวกนี้เนี่ยคลิกแล้วไม่ไปนะครับ คือกดแล้วก็เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆเฉยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเหมาะอีกรูปแบบหนึ่งในการใช้งานนะครับ คลิกแล้วก็จะวนไปเฉยๆ ไม่เหมือน PDF นะครับ ใส่ password ไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ แต่ว่านี่เป็น Flash แล้วนะครับ ก็สรุปว่าในตัวของ Impress นะครับ ได้เพิ่มความสะดวกนะครับ ให้กับผู้ใช้นะครับในการที่จะนำคอนเทนต์นะครับ หรือว่า Presentation ของตัวเองเนี่ยไปเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆนะครับ หลากหลายรูปแบบกัน